เฮ้ยวันนี้อิงฟ้ามา
มาทำอะไรคะวันนี้อิงฟ้ามาทำอะไรคะ
วันนี้วันสงกรานต์วันที่สิบสี่ใช่ไหม มาหาปู่กับย่านี่นั่งอยู่
ครอบครัววันครอบครัว
หาปู่กับย่า วันนี้มีอะไรบ้างเนี่ยกับข้าวเนี่ยเยอะเลยโอ้มีหมูสะเต๊ะ มีปลาทับทิมทอดกระเทียม ยำหมูยอไก่ย่างหอยแมงภู่โอ้ยเยอะเลยอย่างกับภัตตาคารเลย โอ้โห
เดี๋ยวยังมีกุ้งอบวุ้นเส้นอีกนะ
โอ้ไม่เก็บไว้กินวันอื่นเลย
วันนี้วันเดียวเลย
โอ้ ตายเลยกินกันตาย น้องฟ้ามา ติดแมสมาด้วยนะครับเพราะว่า เสี่ยง โควิด
โควิดเป็นไงมั่ง
อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาจายโนจัตตารโลธัมมาวัฏันติ
อายุ
อายุวันโนสุขังพลัง อิติสุกุโตนังโมนะโมพุทธยะปฏิกงาพระภมะเทวาคามามีหังโบทวดพระคาถาหลวงพ่อ
ก็ขอให้
โอบาสีสนตก
ไฟฟ้าอย่าดื้อ
ขอให้เราทุกทั้งสองที่มาดูแลพ่อแม่
อย่าซนกับพ่อแม่ห้ามดื้อนะ ทำการบ้านเก่งๆนะลูกนะ
คนพิการวันนี้จงรับกุศลผลบุญให้นึกสิ่งใดก็ให้สำเร็จได้ดังปรารถนาทุกประการ
จะได้เป็นเด็กสวยๆเรียนหนังสือเก่งๆเรียนหนังสือเก่งๆนะ
ปราศจากโรคาพยาธิภัยวิบัติทั้งปวง นึกสิ่งดีสิ่งหนึ่งนึกเงินนึกทองก็ได้สำเร็จสำเร็จปรารถนาทุกประการโดยจับพันโดยจับพันพูดจริงไม่ดูหนิงโดยกันบางนั้นตู
นะอย่าดื้อกับพ่อแม่นะลูกนะ ห้ามดื้อเด็ดขาดนะลูก
อ่าโอเค
สวัสดีครับวันนี้มาที่วัดต้นสน อ่างทองวันนี้วันสงกรานต์พาน้องอิงฟ้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทำบุญกันข้างบนนะครับ นี่ครับอิงฟ้าจะเข้าไปทำบุญข้างในนะครับ ทำบุญข้าวสาร เราจะไปทำบุญ นี่ สมเด็จพระศรีวังทอง เรามาขอพรกันตรงนี้ นี่อิงฟ้าถ่ายรูปกับป้าหน่อยนะครับ เตรียมตัวไหว้พระนะครับ ไว้ทำบุญ เฮ้ยดอกไม้แค่ดอกเดียวลูกแค่อย่างคนละ เดี๋ยวไปจุดข้างนอกครับ น้องอิงฟ้าไหว้ขอพรอยู่ พระนะครับ แล้ว เดี๋ยวจะขึ้นข้างบนนะครับ โอ้องค์เบ้อเร่อเลยครับ สมเด็จพระศรีเมืองทององค์ใหญ่มาก อยู่ข้างบนเลย ดูดูอิงฟ้าตัวเล็กนิดเดียวเอง นี่มาไหว้พระนะครับ
หันหน้ามาหาป้าหน่อย
ทำบุญสมเด็จพระศรีเมืองทองที่วัดต้นสน นี่น้องอิงฟ้ามาทำบุญวันนี้มาหาปู่กับย่าเสร็จแล้วก็มาทำบุญนะครับก่อนกลับกรุงเทพ เพื่อ
โอเค
โชคลาภนะครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้
นี่ อิงฟ้ามาปิดทอง
ป้ามาติดเลย จะทำอย่างนี้ ก็ได้ จะได้ไม่ติดมือ
ปิดทองขอโชคขอลาภนะครับ
โอเค
สมเด็จพระสังกัจจาย
มันฟ้ามา
จอดตั้งเลยแล้ว
แปะเลยแปะเลย
ทำบุญค่าไฟไปเลยครับจะได้มีไฟใช้ตลอด แล้วก็ทำบุญค่าน้ำ
ไฟฟ้าติด
มีค่าน้ำค่าไฟ
ไม่ตรง
มีน้ำมนต์มีน้ำมนต์ด้วยนะ น้ำมนต์
ใส่นี่ในบาทเลยลูกเออ
ใส่บาตรใส่บาตร เสร็จมาก็ส่งน้ำครับวันสงกรานต์นะครับ
แม่มือถือ
โอเค วันนี้ไปวัดต้นสนมาแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้ วันนี้มา มาอีกที่หนึ่งคือ วัดขุนอินทร์ประมูลพระนอนนะครับ วันนี้ก็เป็นเป็น อินทประมูล อ่านว่าอินทประมูลนะ นี่เดี๋ยวจะไหว้พระอีกนะครับ ไหว้พระขอพรอีกแล้ว ให้ไม่เป็นเด็กดื้อนะ ให้ไม่ว่าพ่อแม่ ให้เรียนเก่งๆ นี่ครับ เดินไปไหว้พระแล้วน้องอิงฟ้า วัดขุนอินทประมูล พระนอนนะครับ อายุน่าจะ เป็นร้อยปีได้ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่านานแล้ว คนมาไหว้กันเยอะเลย ถ้ามาอ่างทองก็จะมาไหว้พระขุนอินทประมูล ทับประมูล เราไหว้พระก่อนน้องอิงฟ้ามาไหว้พระก่อน
แกะนี่ออกด้วยนะแกะแกะแกะคน
นี่ครับไหว้พระ
แกะที่โคนทุก
นี่ขอพรพระนะครับน้องอิงฟ้า
อ่าปักแล้วก็เอาดอกไม้ไปวางตรงนู้น ปักดีๆลูกปักดีๆอ่ะ
นี่จะปิด
อ่าใจเย็นๆลูก
มามามาหาบ้านหน่อยนะ
นี่ไม่ใช่พระนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วจะเป็นพระแทนแล้วไงเลย อารมณ์ร่มตรงนั้นไม่ร้อนหรอกเข้าไปเลยนั่นน่ะตรงนั้นแหละเออนั่นแหละ
นี่ปิดทองปิดทอง
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ เออ เสร็จแล้วทิ้งให้เรียบร้อย
นี่ครับบริเวณรอบๆครับ คนก็มาพอสมควรนะครับ ว่าวันนี้มันวันที่สิบสี่เมษายน วันสงกรานต์วันที่สอง เดี๋ยวมีของขายอยู่ตรงนู้นด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปดูของขาย ว่ามีอะไร ขายมั่ง นี่ ถ่ายรูปก่อนนะครับน้องฟ้าถ่ายรูปก่อน
ดอกไม้ด้านดอกไม้โศกอะหน่อย
นี่ครับ น้อยอยู่
น้ำดอกไม้อะน้ำดอกไม้โศกกระตังไป มามามาแจ
นี่ครับมีของขายด้วยนะครับ น้ำตาลสด มีต้นไม้ขายด้วย มีพืชพันธุ์เกษตร นี่ครับต้นไม้สวยๆ
มาโลนึงก่อน
โลเท่าไหร่
โลโลยี่ห้า
เรื่องเรื่องเรื่องได้เลยนะคะ
เอาเรื่องเลยเอาแบบกินเลยนะ มีข้าวเหนียวไม่มีหมูอ๋อ
มะม่วงน้ำดอกไม้ อร่อยไหม มีทองด้วย น้องอิงฟ้ามาซื้อหมวกนะครับสวยเลยนี่ใบละ สองใบหนึ่งร้อยบาท ข้างในก็มีเนาะ นี่ครับวันนี้วันที่สิบสิบห้านะวันนี้วันที่สิบห้าเมื่อวานไปบ้านย่ามาแต่วันนี้มาที่อยุธยานะมันเรามากินกุ้งกันนะครับ พาน้องอิงฟ้ามากินกุ้งตัวโตๆเนาะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะเข้าไปใน ตลาดบางกุ้งนะครับ ตลาดบางกุ้งเดี๋ยวเราเข้าไปนะครับ นี่เรากำลังจะเข้าไปตลาดบางกุ้งนะครับ โอ้ยกุ้งเพียบเลย มีหลายไซส์หลายกิโล แล้วก็เผากินในร้านได้เลยนะครับ เยอะแยะเลย น้องฟ้ามารอ สั่งกุ้ง มีหลายอย่างมีกุ้งหลายหลายไซส์เลย สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้า สามร้อย นี่ครับมาที่ร้านแล้วนะครับ กำลังเลือกอาหารเนาะ นี่สั่งกุ้งไปแล้วที่ โลหนึ่งโลสี่ร้อย ใช่ไหม มีเมนูปลาด้วย มาแล้วครับกุ้ง มาแล้วกุ้ง นี่กุ้ง ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ตัวมีไข่แล้วก็โลโลละสี่ร้อยบาท เนี่ยเราสั่งกุ้งมาแล้วเดี๋ยวเรารออาหารข้าวผัดปูแล้วก็จะมี ยำหอยนางรมทรงเครื่องนะครับ นี่เป็นไงมั่ง โชว์กุ้งดิ โอ้ เป็นไงตัวขนาดนี้
ขนาดใหญ่
กุ้งตัวขนาดนี้เลยครับแต่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่คือน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ซีอิ๊วธรรมดา อร่อยใช่ไหม นี่หอยนางรมนะครับหอยนางรมทรงเครื่อง แต่เครื่องอาจจะน้อยไปหน่อย หอยนางรมสดเลยนะ นี่ครับหอยนางรมนี่จ้วงไปเลย มาแล้วยำวุ้นเส้นของน้องฟ้าอิงฟ้าเละเดี๋ยวเพิ่งกินดิเดี๋ยวเล่นดินี่ก่อนเนาะ มามาเตรียมตัวกินยำวุ้นเส้นอ่ะมาดูดิว่ามันรสชาติเป็นยังไงมั่ง
มีมีปลาหมึกด้วย
ปลาหมึกด้วยโอ้โหเห็นไหม มีทั้งกุ้งมีทั้งปลาหมึกเลยนี่โอ้ยดูน่ากินมากเดี๋ยวรอข้าวเดี๋ยวมีข้าวผัดปูอีก เดี๋ยวลองชิมก่อนดิ ลองชิมน้ำก่อนดิรสชาติเป็นยังไงบ้างลองชิมน้ำก่อน เดี๋ยวค่อยกินกุ้งดิเอากินกุ้งไปเลย มันลองชิมไม่นี่ก่อนนะโอ้โหฟ้าชอบกินกุ้งมากเลยครับ ยังไง ฟ้าบอกว่าจองปลาหมึก นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดอีกถ้วยครับ ชอบมากครับ ค้นหาควานหาปลาหมึกใหญ่เลย ทั้งเส้นด้วย มาอีกแล้วข้าวผัดปูดูเลยว่ามีปูกี่ชิ้น นี่ยังไง เดี๋ยวเราจะตักให้อิงฟ้า กินเป็นคนแรก แล้วอิงฟ้าลองกินดูแล้ว เป็นไง หมดเกลี้ยงเลยครับทุกจานกุ้งก็หมด เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ ไปเที่ยวเมืองอยุธยาต่อนะครับ พาอิงฟ้าไปเที่ยวสวนสัตว์ โอเคอิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไป เที่ยวเมืองอยุธยาต่อ น้องอิงฟ้าจะเป็นไกด์พาเที่ยวเองนะครับ โอเคมาถึงอีกแล้วนะครับสวนสัตว์ที่อยุธยาเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูสัตว์ก่อน เมื่อกี้ก่อนเราเรามาเราผ่านวัดตะโกด้วยหลวงพ่อรวยนะเราขอพรฟ้าได้ขอพรไหม เมื่อกี้คนเยอะมากเลยสงสัยพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันนี้วันที่สิบห้าพรุ่งนี้วันที่สิบหก น่าจะมาขอพรด้วยนะครับ นี่เราได้ที่จอดรถรอบๆสวนสัตว์คือคือ ไม่ใช่รอบๆหรอกเป็นเป็นคล้ายๆที่รับฝากรถนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับ แล้วเราก็มาดูกันว่ามีสัตว์อะไรบ้างที่อยุธยานะครับ นี่ทางจะไปสวนสัตว์นะครับ คนเยอะมากวันนี้ ดูที่จอดรถตรงนั้นก็เต็มตรงนี้ก็เต็ม ข้างในก็เต็มเต็มหมดเลยทุกที่เลย คนมาเที่ยวกันเยอะมาก นี่ครับระหว่างทางเดินไปคนเยอะมากครับ เขาก็คงมีมาตรการป้องกัน โควิดด้วยนะครับ ใส่แมสกันทุกคน ฟ้าลุยแดด เพื่อจะเข้าไปดูสวนสัตว์นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะซื้อบัตรก่อนเข้านะครับสวนสัตว์สวนสวนสัตว์ไม่ใช่สวนสนุกสวนสัตว์ใช่ไหม เดี๋ยวเราเข้าไปดูสัตว์ข้างใน นี่ทางเข้านะครับทางเข้าดูดีมากเลย นี่ รอต่อคิว ชื่อสวนสัตว์ศรีอยุธยาไลออน พาร์ค ศรีอยุธยาไลออนพาร์คนะครับ ที่อยุธยามีสวนสัตว์ด้วยสวนสัตว์เยอะด้วยนะครับ นี่ครับศรีอยุธยาไลออนนะครับพาร์ค เราจะเข้าไปในข้างใน บอกไปแล้วบอกไปแล้ว ฟ้าจะพาไปดูอะไร อันนี้คือไอ้ก็คือน้ำตก นี่เขาให้นี่มาด้วยเนี่ยเหมือนเป็นรูปอะไรเลยเนี่ยพ่อก็ได้มาอันหนึ่งไงบ้างนะ เออแม่ก็ได้นี่มา ก่อนเข้าก็จะให้เป็นมือจระเข้นะ มือจระเข้มา นี่นี่นี่ของแม่อยู่นี่ ของพ่ออยู่นี่
อ๋อพ่อต้องมืออ้วนใช่ไหม
นี่รอบๆนอกครับ เขาทำสวยนะครับ รอบๆนอก เดี๋ยวเราจะให้ฟ้านำ เที่ยวนะดูดูสัตว์เลยที่ศรีอยุธยา ไลออนปาร์ค นี่ฟ้านำทีมจะเข้าอุโมงค์แน่เลย อุโมงค์มีคนอยู่ อากาศร้อน เข้าไปก่อนนะครับเข้าอุโมงค์มาแล้วเห็นไหม ล่มล่มล่ม นี่เราไปเจอ เราไปเจอไม้อีกแล้วเนี่ย เนี่ย เจอไม้อีกแล้ว ไม้ตัวเล็กอ่ะ นี่ นี่มามันเจอไม้อีกแล้ว เฮ้ยม้าสวยมากเลยดูดิ สวัสดีจ้า ขออาหารผมกินหน่อย ม้าสวยม้าสวย บอกไม่ให้ก็ไปแล้วมันบอก นี่มาดูอีกที่นึงนะครับคืออะไร โอ้นั่นจะเป็น สิงโตหรือเสือเนี่ยสิงโตอ่ะ โอ้น่ากลัว โอ้เบลเลอร์เลยไหนซูมเข้าไปใกล้ๆดิ โอ้ สิงโตตัวเบลเลอร์เลย คล้ายๆเสือเลยแต่ แต่ขาดูน่าจะน่ากลัวกว่า อ๋อเขาเรียกว่าสิงโตกับเสือผสมพันธุ์กันเป็นไลเกอร์ ตัวก็จะคล้ายเสือผสมกับสิงโตหน้าก็ สองสายพันธุ์อยู่ในตัวเดียว นี่ตัวนี้นะครับกำลังนอนเลยเนี่ย ไกลๆเลย ร้อนมัน อันนี้น่าจะสิงโตนะครับ เมื่อกี้สิงโตผสมเสือ แต่เนี่ยน่าจะสิงโต เนี่ยเขาเรียกว่าสิงโตขาวมาก จริงๆเขาเป็นว่าสิงสิงสิงโตสิงโตขาว อันนี้นี่ในสิงโตน่าจะออกคล้ายๆเสือ มันยังเด็กอยู่เลย นะ เขาผสมกัน แต่ไม่รู้ว่า นี่เดินมาข้างนอกกันนะครับ ระหว่างทางเดินไปดูแต่ละจุดของ สัตว์นะครับ แต่ละสายพันธุ์แต่ละประเภท น้องอิงฟ้าเดินนำไปเลยเห็นไหม ไปดูอะไรนะเขาเรียกอะไรอ่ะ แพะหรือแกะหรือ แพะจิ๋วเหรอ ไม่ใช่เหรอใช่ป่ะ แต่ต้องมันมีเนี่ยเขามีอ่านอยู่อะไรเนี่ย แพะแคระ
แคระ
แพะแคระ
นี่ตัวนั้นน่ารักฟ้าน่ะ
สวัสดีครับ เหนื่อยไหมรู้สึกอ่ะ แล้วเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง นี่หมู หมูขี้ร้อน นี่เต่า โอ้โหอันนี้นะปลา ปลาช่อนเปล่าวะปลาช่อนอเมซอนเหรอ เนี่ยตัวเบลเลอร์เลย ปลาเห็นป่ะตัวเบลเลอร์เลย อันนี้ม้าลายนะครับ ไม่กล้าขี่มั้ง อ่ามีอูฐด้วยนะครับอูฐ ดูอูฐนะครับอูฐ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  อูฐทำลายอูฐทำลาย อูฐขยก ชงคอดู ได้ข่าวว่าพวกพี่กินน้ำเป็นลิตรๆจริงไหมครับ ฮะพี่ กินน้ำเป็นลิตรๆจริงไหมครับ อูพี่ไม่ตอบครับ มีที่นั่งพักด้วยเนาะ ริมริมน้ำ โอ้ลมเย็นตรงนี้ เมื่อกี้ลมร้อน มีกว้างเหมือนกันนะครับที่นี่ใครมาก็มาได้นะครับศรีอยุธยาไลออน ที่อยุธยานะครับมากินกุ้งก่อนเลย เสร็จแล้วค่อยมาเดิน นี่น้องอิงฟ้าร้อนมากครับมาซื้อไอติมเลย ไอติมอะไรเนี่ย อ๋อนี่คือไอติม ผีเสื้อโอเคโอเคไปเราไปดูต่อดูสัตว์ต่อไปนั่งกินไอติมก่อนแล้วก็ไปดูสัตว์ต่อ ไหน อันนี้คืออะไรอ่ะ มันไม่มีสัตว์เหรอ
เขายังไม่เอามาลงมั้ง
ต้องมี ไปเราเดินไปดูตรงอื่น นี่มาเจอกระต่ายอีกแล้วครับ เจอทุกที่ ตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้ โอ้มีบ้านเป็นเป็นอันนี้ด้วย นี่ นี่มีหลายสีเลย นี่ฟ้าให้อาหารกระต่ายอีกแล้ว อืมหนวดเฟิ้มเลย นี่ฟ้าให้อาหารกระต่ายครับแต่ที่บ้านไม่ให้นะครับ มาให้สวนสัตว์แทน นี่ตัวนี้นะครับ
ไอ้ตัวไอ้ตัวขาว ขาวอ่ะ
นี่ตัวนี้สวยนะ เนี่ยตัวนี้ตัวนี้
มันร้อนมันมันร้อนมันร้อน
น้องอันนี้มันอยู่กันเลยตัวนี้ขาวสวยเลย
อากาศมันร้อนมันก็อย่างนี้แหละ
เหมือนในหูดำหูขาวไม่ใช่
มันทายามันโดนทายา
ฉีกหูเลย จิ้มจิ้ม นี่เดี๋ยวถ่ายคู่กับแพะหน่อยอ่ะเอ้ย เออ แพะ มีแพะกับแกะรวมกัน คาปิดาร่า เหมือนหนูเลยครับดูดิ อืมเหมือนหนูโหเหมือนหนูเลย ขี้เกียจเหมือนหนูเลย ขนมันหยาบหยาบ ครับ มาฟาร์มจระเข้ ไม่ใช่ฟาร์มจระเข้นะนี่คือ ศรีอยุธยา ไลออนพาร์ค โอ้โหเบลอเลยมีเพียบเลยดู คลองกระนะเนนาเลย ตกลงไปนี่แย่เลย นี่ครับภาพชัดๆเลย ยาวเบื้อยเลยครับฟาร์มฟาร์มที่เลี้ยงจระเข้ โอ้มีทุกไซส์เลยยาวไปถึงนู่นเลย ฟ้าบอก ฟ้าชอบมากนับจระเข้ เรา นี่คืออะไร ลิงดำ
ฟ้า
ลิงดำข้างบนอ่ะ
ข้างล่างเป็นไก่ก่อน
ข้างล่างคือไก่
ข้างบนเป็นลิงข้างล่างเป็นไก่
นี่จะเจออีราฟแล้วเมื่อกี้เราวนวนวนดูว่าไม่รู้อีราฟอยู่ตรงไหนนี่เราเจออีราฟแล้ว อีราฟไม่ยอมยืนเลยอ่ะน่าจะ ร้อน อืมนี่คืออีราฟ นี่เหมือนสระว่ายน้ำเลยเนี่ย แต่ไม่ใช่นะ เฮ้ยแต่ไม่มีตัวอะไรเลย เดี๋ยวเรา ไม่ไหวแล้วครับเราน่าจะต้องออกแล้วเพราะมันร้อนมาก สองสามตัว เราน่าจะออกเพราะว่าร้อนมากครับวันนี้วันที่ วันนี้วันที่สิบ สิบห้านะ สิบห้าร้อนมากเลย น่าจะประมาณสี่สิบองศาได้
นี่ก็พอแล้วถือยา
เดินเข้าที่ร่มก่อนครับ ไป เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับ เขาเรียกอะไรนะศรีอยุธยาไลออนปาร์คนะครับมาที่นี่ที่จังหวัดอยุธยาก็มาเที่ยวสวนสัตว์ โอเคครับเที่ยวสวนสัตว์โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปที่อื่นเนาะ